กลับมาเจออีกแล้วกับ Ohmykid นะครับสำหรับคลิปนี้เราเปลี่ยนจากรถมาเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่มาเวลจาก Avenger กันบ้าง วันนี้มาในตัวนี่เลย Marvel War Machine นะครับ อันนี้เป็น War Machine ที่มาจากภาค Avenger Age of Ultron นี่ เราเห็นหน้า นี่กัปตันโคดี้นะครับ หรือว่าตัวของWar Machine ที่เป็นเพื่อนของโทนี่สตาร์ไอรอนแมนนะครับ อันนี้นี่เขามีหัวแถมมาให้นะ สามารถเปิดหน้ากากได้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันตัวนี้ได้มานานมากแล้วนะครับ Avenger Age of Ultron ดูกล้องก่อน นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นรูป War Machine War Machine สัญลักษณ์เขาเลยคือเขาจะมีปืนที่เป็นปืนกลอยู่ที่หัวไหล่นี่เห็นไหมมันจะต่างกับ Iron Man คือสีกับปืนกลที่หัวไหล่นะนี่ดูในกล่องก็มีอยู่นะครับเห็นไหมนี่ ถ้าดูฝ่ามือนี่ปล่อยแสงได้เหมือนกันนี่เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลย นะครับในคอลเลกชันนี้นะเขาจะมีทั้งหมดนะครับ7ตัวก็คือจะมี Iron Man 2แบบ Iron Man War Machine นะครับแล้วก็มี Sabretooth มีหมอแปลกมี Vision นะครับแล้วก็มีอีก2ตัว2ตัวนี้เราไม่คุ้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยจะสามารถทำเป็นตัว Hulkbuster ได้แต่วันนี้ตัวนี้เราได้มาเป็น War Machine นะมาแกะกล่องดูกัน ครับนี่อันนี้เราตัดสกอตเทปไว้แล้วค่อยๆแกะออกมานะครับนี่แกะออกมา Avenger Age of Ultron นะครับก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ Avenger ทำไว้ได้แบบคลาสสิกนะมีหลายปีแล้วนะครับนี่เราแกะออกมานะครับนี่กล่อง Marvel Legends นะครับ <coughs> รายละเอียดของตัว War Machine นะครับนี่เห็นไหม ที่ดูจากหน้ากล่องก็มีตัวหัวของโรกนะครับโรกนี่ แล้วก็รายละเอียดตัวหน้ากากตัวที่ติดมานี่จะถอดไม่ได้นะเขาเลยแถมรายละเอียดตัวนี้มาให้นะครับแล้วก็นี่ปืนที่เป็นเอกลักษณ์ War Machine ต้องพกอยู่ที่บ่า นี่นะครับแพ็คเป็น blister pack พลาสติกแน่นเลยค่อยๆดึงออกมาครับตัวนี้หาซื้อยากแล้วเพราะเก่ามากแล้ว นะครับแต่ยังมีอยู่ถ้าซื้อใน ตลาดเซลล์นะนี่ดึงออกปุ๊บนี่ออกมาแล้วนะครับ นี่เป็น War Machine จริงๆมาใน ซีรีส์ฮักนี่สู้กันได้ Avenger เหมือนกันทีมเดียวกันนะครับดูเทียบสเกลกับฮักฮักเนี่ยจะสูงประมาณสัก10นิ้วนะครับตัว War Machine นี่สูงประมาณสัก6นิ้วนะเป็นสเกลมาตรฐานนะครับ1ต่อ6อันนี้ถ้า6นิ้วจะเป็น1ต่อ12นะครับถ้า1ต่อ6จะเป็น30เซนหรือว่า12นิ้วนี่นะครับอ่ะเอาหาไปยืนที่เดิมวันนี้พระเอกของเราคือ War Machine นะ War Machine ตัวนี้นะครับนี่ภาค Age of Ultron จะมีตัวสกรีนเป็นซีรีส์ EF46 นะครับจริงๆเขามีหลายมาร์มากก็คล้ายๆ Iron Man นะครับนี่ เห็นไหมแล้วก็อเมริกันต้องมีแบบนี้เป็นรูปดาวแล้วก็ตาโล่อยู่ นะครับหน้าอกก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะไม่เหมือน Iron Man ที่บางทีจะเป็นสามเหลี่ยมเป็นวงกลมอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เกาะที่แขนยกอย่างนี้ได้เพื่ออะไรเพื่อให้แขนมันสามารถยกขึ้นได้เยอะหน่อย นี่นะครับนี่กางได้อย่างนี้เลย ตัวหุ่นนะครับเป็นยางนะครับเป็นพลาสติกผสมยางแบบ นิ่มซึ่งข้อดีของ Marvel Legends ตัวนี้ก็คือ มันค่อนข้างทนไม้ทนมือมากดูนี่ พับได้อย่างนี้นะเขาพับได้3 step อย่างนี้ นี่นะครับเนี่ยทนไม้ทนมือแล้วมันไม่มีน็อตเห็นไหมครับมันจะอยู่ด้วยสลักที่เป็นยาง นี่ เพราะฉะนั้นมันจะคุกเข่าได้แบบนี้ นี่คุกเข่าได้ ครับแหม ตั้งท่าได้เยอะ นี่เท่ไหม <coughs> แขนก็เหมือนกันนะครับ แขนก็จะ2 step เหมือนกัน นี่ชกหน้าตัวเองแล้วนี่ นะครับ War Machine เป็นเพื่อนพระเอกที่เป็นคู่เหมือนจะเป็นเพื่อนแต่ก็เหมือนจะเป็นคู่ปรับนะในบางภาคก็คือคอยขัดหรือว่าคอยโต้แย้งกับโทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมนของเราตลอดนะครับปืนที่ไหล่หมุนได้360องศาแล้วก็ยกอย่างนี้ นี่ที่ยิงมาด้านข้างด้านหลังได้ นะครับนี่เหมือนท่าชกมวยเลย แล้วก็อีกท่อนหนึ่งนะครับ ตรงหน้าอกตรงนี้จะเป็น2ท่อนเนาะเอวตรงนี้หมุนไม่ได้ แต่ว่าจะหมุนที่หน้าอกนี้แทนเลี้ยวแบบนี้นี่เลี้ยวแบบนี้ แบบนี้เลี้ยวแบบนี้เท่ไหมนี่ท่าชกมวย นี่นะครับรายละเอียดใช้ได้ดู การลงลวดลายถ้าเกิดใครตัดเส้นเนี่ยอย่าตัดเส้นเอาสีเงินเงินหรือสีแบบแดงๆทองแดงมาตัดเนี่ยก็จะเพิ่มดูเหมือนกับว่าเพิ่มพลังนะแบบว่ามีสายไฟมี energy วิ่งนะครับด้านหลังมีรูน็อตอยู่นิดนึง นี่ตรงนี้หมุนได้นี่นะครับ <coughs> รายละเอียดนะนี่ตรงนี้หมุนได้รอบนะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บกลับหลังเลย หมุนได้รอบนะครับปืนนี้ถอดได้จะติดได้สองข้างคือข้างขวากับข้างซ้ายเลือกเอา นะนี่นะครับหมุนได้รอบ นะครับทีนี้เรามาเปลี่ยนหัวนะครับก็ดึงออกมาเลย นี่มันจะเป็นบอลจอยแบบนี้นี่ไหมกลมๆปุ๊บ นี่เราหัวของ โรบมาเปลี่ยนนี่นะครับ หัวนี้รายละเอียดดีแต่ว่าปิดไม่ได้นะจะเป็นหน้ากาก fix แบบเปิดมาแล้วนะครับรายละเอียดเพราะว่าจุดเล่นของ Marvel Legends ก็คือมันเน้นทนใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกรายละเอียดที่เป็นจุดขยับหรืออะไรเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นหมุดยางทั้งหมดซึ่งทนทานมากอันนี้หลายปีนะตัวนี้ต้องมีเกินแบบ 7-8 ปีแล้วแต่ยังแน่น นะไม่มีหลวมเลย นี่นะครับหมัดกำมาเสียดายไม่มีมือมาให้นะแล้วก็ตัวนี้ใส่หัวนี้เข้าไป ปั๊บกดลงไปให้แน่นเลยกึ๊บเลย นี่ยังกึ๊บนี่รายละเอียดนะครับ เป็นไง เพื่อนของไอรอนแมนมาแล้วนี่ นะครับ ติดปืนกลับเข้าไป ที่ด้านขวานี่ที่หัวไหล่ด้านขวา ท่านี้ นี่แล้วก็ทำงี้ โชว์นี่เป็นไง นะครับนี่ก็เป็นความเท่ของซีรีส์ Marvel Legends นะครับดู ทีนี้เรามาดูตรงปกไหมตรงปกไหมดู นี่ตรงปกนะเท่เลยสีอาจจะไม่ค่อยเงาแล้วเพราะว่าซื้อมานานแล้วแต่จริงๆต้องบอกว่ารายละเอียดเขาเก็บมาดีเนี่ยดูตรงท้องเห็นไหม เป็นข้อเป็น step ต่างๆพร้อมเรียบร้อยเลย นะครับรายละเอียดดีขายังไม่หลวมเลยเพราะอะไรเพราะไม่ค่อยได้เล่นนอนอยู่ในกล่อง นะครับนี่นะแล้วมาเทียบกับฮักดู แต่ถ้าไซส์อย่างนี้นะเจอฮักต่อยทีเดียวมีน็อก นะฮักนี่เล่นคุ้มมากดู ฮักนี่ก็รายละเอียดดีเราเคยรีวิวไปเบื้องต้นแล้วนะฮักนี่ก็สุดยอดแล้วในซีรีส์ไม่ได้อยู่ใน wave นี้นะแต่เราซื้อมาเพราะเราชอบมากฮักตัวนี้นะครับรายละเอียดกางเกงดีหมด สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจทั้ง War Machine แล้วก็ฮักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้Ohmykid ด้วยนะครับขอบคุณครับ